สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้เราจะพา ท่านมาดูการสักยันต์ เป็นลายยันต์ พระครูใหญ่นะครับเป็นลายยันต์พระครูใหญ่ พุทธคุณก็เห็นอาจารย์บอกว่าพุทธคุณร้อยแปดนะครับทั้งเมตตาทั้ง แคล้วคลาดทั้งคงกระพันอะไรหลายๆอย่างครับคือสรรพคุณร้อยแปดครับอาจารย์บอกมาอย่างนี้นะ เดี๋ยวตอนนี้อาจารย์กำลัง เขียนลายอยู่นะ ถ้าเขียนลายเสร็จเดี๋ยวจะพาไปติดตามกันเลยนะครับ
หนันติโภคาทุมเมทังแปลว่า โภคทรัพย์ย่อมฆ่าคนมีปัญญาทราม ใช้สบายล้น แต่ทรัพย์นั้นพลันมากลับฆ่าตนให้สิ้นชนเพราะว่าปัญญาทราม เหมือนมีมีดคมใส่ไว้ในฝัก ไม่รู้จักใช้เองน่าเกรงขาม ถูกมีดเชือดเลือดไหลไม่ได้ความปัญญาทรามกลับกลายทำลายตัว พระพิพัฒน์ปริยัตยานุกูลกวีจังหวัดระยองและกวีระดับชาติประพันธ์ครับ น่ากลัวน่ากลัวมาเล่าให้ฟัง อ่า ผู้ชายคนหนึ่งชื่อนายเหลือม นะชื่อยังกะงู นายเหลือมโดนฆ่าตาย นายเหลือมนี่ตัวสูงใหญ่อายุสี่สิบแปดปี หน้าตาคล้ำคล้ำมีหนวดเครารกรกศพของเขาอยู่ในหลุม เมียของเขาฝังเอาไว้เพื่ออำพรางคดี นางแอนเมียของเขาก็จำใจเป็นคนมือเปื้อนเลือดเมื่ออายุได้สี่สิบห้าปีแล้ว แม้ว่าตัวนางจะร่างเล็กแต่นางก็ขุดหลุมได้ลึกมากฝังเขาไว้ในสวน บอกว่าทำไปด้วยความแค้นและแค้นหนัก ก็ในเหลือมเนี่ยเอาแต่กินเหล้าเล่นการพนันไม่ยอมทำงานแล้วก็ยังเอาที่ดินของนาง ที่ดินนั้นพ่อแม่ยกให้เอาไปจำนองจนหมดทั้งสี่แปลง ได้เงินมาก็เอาไปเล่นการพนันจนวอดวายหมดเกลี้ยง แล้วก็กินเหล้าเมาแอ พอนางพูดเขาก็ชวนทะเลาะด่าทอเสียหายต่างๆนานา ถกเถียงมีปากเสียงกันทุกทีแล้วเขาก็ลงมือลงเท้าตบตีเตะต่อยเหมือนนางไม่ใช่คน อ่า เออเขาลืมไปหรือยังไรว่านางก็เป็นคนนางเองก็มีชีวิตมีจิตใจ ด่านางคนเดียวไม่พอยังลามปามด่าทั้งโคตรเหง้าวงตระกูลของนางพ่อแม่บุพการีของนางเขาโกนด่าปนปี้เสียหายหมด ตะโกนด่านี่ไม่ใช่เบาๆเสียงดังลั่นทีเดียว เสียงที่ดังลั่นนั้นชาวบ้านชาวช่องเขาได้ยินกันหมด นางก็อับอายขายขี้หน้าเขาเหลือเกินที่มีผัวสารเลวอย่างนี้ พอเช้าก็ไม่อยากจะมองหน้าใคร เอาแล้วนางจะเอาเขาไว้ทำอะไรล่ะมันไม่มีประโยชน์แล้ว นางทนมามากพอแล้วทนมือทนตีนทนรองรับมือตีนเข้ามามากเกินพอแล้ว มันสุดจะทนสุดจะทนจริงๆในบ่ายวันนั้นที่เกิดเหตุร้ายเป็นวันจันทร์ เวลาสักบ่ายสองเห็นจะได้ นางเห็นเขากำลังนั่งซ่อมไฟแช็กจุดยาสูบของเขาที่มันเสียจุดไม่ติด นางก็ชำเลืองมองด้วยหางตาและคิดว่านี่แหละมันเป็นโอกาสเดียวและโอกาสเหมาะที่สุดที่จะลงมือจัดการกับเขาขั้นเด็ดขาด นางก็ย่องย่องไปข้างหลังเขาแล้วก็คว้าสากตำข้าวที่มันพิงอยู่กับเสาเรือนใกล้ๆเขานั่ง เอามันขึ้นมาถือกำแน่นด้วยสองมือ สากตำข้าวนั้นทั้งใหญ่ทั้งหนัก และมันก็ทำให้นางรู้สึกมั่นใจมากด้วยที่จะใช้มัน ก็ใช้สากตำข้าวนั่นแหละเงื้อขึ้นฟาดใส่หัวเขา ฟาดทีแรกลงไปแล้วไฟแช็กในมือกระเด็นเลยพอเขาปุ๊บนางก็ทุบอีกไม่ฟังเสียงที่เขาร้องโอดโอย คิดอยู่อย่างเดียวต้องทำให้สำเร็จเพราะเอาไว้ไม่ได้อีกแล้วเอามันไว้ทำไมคนอย่างนี้เจ็บปวดมามากแล้วเจ็บทั้งกายเจ็บช้ำน้ำใจ กระหน่ำตีใส่แล้วเขาก็ยังดิ้นไปดิ้นมาชักดิ้นชักงอเพราะว่านางฟาอาฟาดผิดฟาดถูกพลาดเป้าไปบ้าง นางก็หันเข้ามาใช้มีดมีดอีโต้อยู่บนโต๊ะใกล้ๆนะด้วยหันมาฟันซ้ำ ฟันซ้ำแล้วซ้ำอีกจนเขาตาย เขานอนจมกองเลือดแน่นิ่งไปจากนั้นนางก็ลากศพของเขาเข้าไปในสวน ไปขุดหลุมฝังเอาไว้ที่ในสวนนั่นแหละ จนกระทั่งโดนตำรวจรวบตัว พวกเจ้าหน้าที่เขาเก่งและพวกเขาก็ยังไม่เชื่ออีกว่านางทำงานสำคัญนี้เพียงลำพังคนเดียว พวกเขาคิดว่าจะต้องมีหนึ่งหรือสองคนที่ช่วยร่วมมือกับนางด้วย จริงๆแล้วมันไม่มีใครหรอก นางซัดมันคนเดียวเท่านั้นล่ะมันเป็นความแค้นส่วนตัวคนอื่นไม่เกี่ยว แต่ที่พวกเขาสงสัยก็เพราะว่ามือเท้าของศพเนี่ยถูกมัดด้วยผ้าขาวม้า ก็นางนี่เราเป็นเป็นคนมัดก็อีตอนที่เอาสากฟาดกระหน่ำหัวมันนะมันยังไม่ตาย มันยังดิ้นได้ดิ้นไปดิ้นมานางเห็นกลัวมันจะฟื้นตื่นขึ้นมาแล้วก็ลุกขึ้นมาฆ่านางก็เลยรีบไปคว้าเอาผ้าขาวม้าที่ตากอยู่ที่ราวมามัดมือ แล้วก็มัดขาทั้งสองข้างเขาติดกันไว้ มันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะที่จะจัดการกับเขาด้วยตัวของนางเองเพียงแต่ว่าตอนที่เล่าให้ตำรวจฟังครั้งแรกนั้นนางไม่ได้เอ่ยถึงตรงนี้ด้วย ตัวเขามันสูงใหญ่เกิดลุกขึ้นมาแล้วนางจะทำยังไงก็ต้องกันเอาไว้ก่อน ขนาดว่าฟันเขาย่อยยับไปแผลเต็มตัวแล้วนางก็ยังกลัวระแวงว่าเขาจะฟื้นตื่นขึ้นมาอีก เขาก็น่าน่ากลัวมากอะลงมือทั้งทีก็ต้องเอาให้อยู่ว่างั้น ลูกๆสามคนไม่รู้เรื่องนี้กันเลยไม่รู้มาก่อนว่านางจะจัดการขั้นเด็ดขาดกับพ่อของพวกเขา ลูกๆไปเรียนหนังสือกันกลับมาก็ไม่เห็นพ่อแล้ว นางก็บอกกับลูกๆว่าพ่อไปไหนก็ไม่รู้คงจะไปเล่นหรือไม่ก็ไปเมา พูดแค่นี้ลูกๆก็รู้ก็รู้กันอยู่แล้วว่าพ่อของเขาเน่ะเป็นคนยังไง ทำตัวยังไงดุด่าแม่ยังไงลงมือลงเท้าแม่ยังไง พวกเขาก็เลิกสนใจกันเพราะพ่อของเขามันพึ่งไม่ได้มีแม่คนเดียวเท่านั้นที่จะช่วยพวกเขาให้ได้เล่าเรียนกันต่อไป ลูกๆก็กลัวพ่อเขามาก กลัวสิทำไมจะไม่กลัวเขาเมาเข้าไปแล้วเหมือนผู้เหมือนคนเขาซะที่ไหนอะ เวลาเสียพนันมาก็มาลงกับลูกกับเมียตลอดเลยทั้งด่าทั้งว่าทั้งลงมือทั้งลงเท้า ใครบ้างจะไม่กลัวเขาแสดงอำนาจบาตรใหญ่เต็มที่ บ้านหลังเนี้ยจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่บ้านของเขา มันเป็นบ้านของพ่อแม่ของนาง อะไรอะไรมันก็เป็นสมบัติข้างฝ่ายนางแอนทั้งสิ้น เขามาแต่ตัวเปล่าเล่าเปลือยก็ว่าได้ ตอนที่แต่งงานกันค่าสินสอดทองมั่นเขาก็ไม่มี พ่อแม่ของแอนเห็นว่าแอนชอบรักก็เลยจัดการให้ทั้งหมด ตอนแรกๆก็เป็นคนดีไม่ได้เป็นคนอย่างเนี้ยขยันทำมาหากินทำงานหนักทำอะไรต่างๆนานา หลายปีต่อมาก็เปลี่ยนไป หลังจากที่พ่อแม่ของแอนล้มหายตายจาก เขาก็เหมือนกับว่าเขาเป็นใหญ่ในบ้านแล้วไม่ต้องเกรงอกเกรงใจใครอีกแล้วไม่มีใครเป็นใหญ่ในบ้านไม่มีผู้ใหญ่ในบ้านมีแต่เขาเท่านั้นใหญ่อยู่คนเดียว ชี้นิ้วสั่งโน่นสั่งนี่คนนั้นต้องทำอย่างนี้คนนี้ต้องทำอย่างนั้น
ตอนนี้ก็ สักเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ส่วนตัวเขาก็กินเหล้าแล้วก็เล่นแต่การพนัน
หลังจากที่อาจารย์ สักเสร็จทุกครั้งอาจารย์ก็จะทำความสะอาดด้วย
ขายทรัพย์สินต่างๆนานาอะไรขายได้ก็เอาไปขายหมด
แอลกอฮอล์ทุกครั้งนะครับ
พอได้เงินมาก็เอาไปเล่นเอาไปกิน
เพื่อความสะอาดนะครับ
รู้สึกเขาจะมีความสุขอยู่บนความทุกข์ของลูกเมีย
พอเสร็จแล้วยันที่สักออกมาก็ สวยครับสวยงามมากครับ
แล้วอย่างนี้จะเอาไว้ทำไมให้เขามีความสุขบนความทุกข์ของพวกลูกเมียต่อไปได้ยังไง
ลายสวยจริงๆครับ นี่ครับ ยัน
นางก็รักลูก
พระครูใหญ่นะครับ ชื่อยัน
รักตัวเองด้วยแล้วก็รักศักดิ์ศรีตัวเองด้วย
อาจารย์บอกว่าพระครูใหญ่ สรรพคุณก็อย่างที่บอกไปต้นคลิปนะครับสรรพคุณร้อยแปด
นางเคยออกปากไล่ให้เขาออกไปจากบ้าน แต่คนอย่างเขาเลย
นะ
จะไปเชอะหน้าด้านจะตาย
เมตตามหานิยม แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ
นางไล่ทีไรก็ทีนั้น ที่นางต้องเจ็บปากเจ็บคอเจ็บตัวหน้าตาบวมปูดสีข้างสีโครงรวนไปหมด
มีรวมกันอยู่นี่หมดครับ คงกระพันคือร้อยแปดครับ พอหลังจาก
เขาตายแบบนี้ก็คือผลกรรมที่เขาทำไว้
เจ็ดอะไรเสร็จอาจารย์ก็จะลงคาถาให้ขยันนะครับ เพื่อความ
ชัดๆจริงๆแล้วตัวเขาเองก็เป็นคนที่ทำเวรทำกรรมเอาไว้ไม่น้อย
ขลังเพื่อความขมักเวทของยันครับ
เป็นเวรกรรมนอกเหนือจากที่ทำกับลูกเมีย
<laughs> เพื่อความขลังครับของยันนะครับ ทุกครั้งที่เสร็จก็ต้องลง
เขาเคยเล่าว่าตอนที่เขาเริ่มจะเป็นวัยรุ่นนั้นก็เคยทำบาปทำกรรมไว้มาก
คาถานะครับ นี่ครับ
ในตอนนั้นที่บ้านก็ไม่มีอะไรจะกิน
การลงคาถา
บ้านเขามันยากจนมากเขากับพ่อก็ช่วยกันหาอาหารออกไปล่าหนูเอามาย่างเอามาแกงกินเอามาผัดเผ็ด หน้าแล้งเขาก็ตักน้ำจากแอ่งน้ำไปหล่อรูหนูหนูมันจะหลบอยู่ในรูในหน้าแล้งอ่า มันไม่ใช่ผืนนาของเขาหรอกเป็นนาของชาวบ้านแต่ว่าเจ้าของก็ไม่ได้หวงได้ห้ามอะไร ตักน้ำหาบมาเอากรอกเข้าไปในรูหนู พอน้ำมันเข้าไปเอ่อเต็มรูหนูมันอยู่ไม่ได้มันก็หายใจไม่ออกมันก็จะวิ่งหนีออกมา เขากับพ่อก็ช่วยกันเอามีดไล่ฟันมันบางทีก็ใช้ไม้ทุบตีเขาทำอย่างนี้แหละก็เลยได้หนูมาเป็นจำนวนมากหนูเหล่านั้นที่ใส่ในตะกร้ามันก็คือหนูนา
ตอนนี้อาจารย์ก็ลงคาถาเป็น
พอได้หนูนามาแล้วก็เอามาให้แม่แม่เขาก็จะทำหนูนั้นผ่าท้องควักไส้พุงมันออกเอาใส่ไม้หนีบย่างจนมันเหลืองทองเลย
ที่เรียบร้อยครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พรมน้ำมนต์ครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ
เสร็จแล้วก็ แม่ก็จัดวางใส่ในกระจาดที่มีใบตองสดรองอ่า
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ
อันนี้หมายถึงเหลือกินแล้วนะ
แล้วคลิปหน้าจะมีอะไร
ก็เอาออกไปเร่ขายตามแถวบ้าน
มาให้ดูอีกก็คอยติดตาม
เขาก็ช่วยแม่ด้วยเขาทำเป็นทุกอย่างไม่ว่าจะผ่าท้องควักไส้ควักเครื่องในมันหรืออะไรก็ตาม
ชมกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
จนล้างมันให้สะอาดหมดจด
งามมากเลย
รูหนูนะบางทีก็มีงูออกมาจากรูหนูด้วย
พอเสร็จแล้วงาม งามขนาด
เดิมมันเคยเป็นรูหนูมีร่องรอยอยู่แต่งูมันคงจัดการหนูไปแล้ว
สวยจริงๆครับสวย สวยมาก
แล้วตัวมันเองก็